สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวกับเยลิซ่านะคะอ่าเยลิซ่ามีต้มยำวุ้นเส้นนะคะ ต้มยำตามใจตัวเองค่ะ เยลิซ่ามีอะไรเยลิซ่าก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูหน้าตาต้มยำใส่หมูสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ น้ำน้ำพริกต้มยำค่ะเพื่อนๆเยลิซ่าดัดแปลงเอานะคะ อร่อยมากค่ะ ร้อนๆค่ะ อันนี้ก็ เยลิซ่าเพิ่งทำเสร็จนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ย หม้อใหม่นะคะเพื่อนๆ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลย แล้วก็ เอ่อเห็ดนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เยลิซ่าใส่จานนะคะ จานก็ใหม่นะคะ โอเคค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ร้อนๆอยู่เลยค่ะ อุ๊ย เยลิซ่าลืมช้อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนนะคะ จัดฉากอย่างดีลืมช้อน เดี๋ยวมานะคะ ไม่มีช้อน อันนี้ก็ ใส่เห็ดด้วยนะคะ เห็ดก็คือเห็ดฝรั่งนั่นแหละค่ะ อันนี้หมูสับนะคะเพื่อน หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ดัดแปลงค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ เสียงลมค่ะเพื่อนๆข้างนอก วันนี้ลมแรงค่ะ แซ่บมาก อากาศหนาวต้องหาอะไรร้อนๆซดค่ะ อันนี้ข่ายาลิซ่านะคะ ก็คือข่าวันนั้นเลยค่ะ กับตะไคร้ ยาลิซ่าก็จะทำยังไงดีอ่ะ อันนี้ไกลไปใกล้ไป ประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ ต้มยำค่ะ อันนี้คือเห็ดนะคะ วุ้นเส้นนี่เอามาจากเมืองไทยนะคะ วุ้นเส้นต้นสน ข่าวบอกว่าพรุ่งนี้หิมะจะมาค่ะ ยายลิซ่าไม่เคยเห็นหิมะมา เอ่อ ปกติหิมะก็จะหมดไปแล้วนะคะ ทำทำให้สามีกินแล้วครับเอ่อผัด ผัดไก่น้ำพริกเผา ต้มยำหมูสับใส่วุ้นเส้น เมนู กินหมดจริงๆนะคะเนี่ยจานเบอร์เบอร์เทอร์ เมนูดัดแปลงค่ะ ตะไคร้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆจะลาไปแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่ แต่อิ่มค่ะเพื่อนๆเยลิซ่าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ